แต่ว่าคุณต้องรอพอเสร็จแล้วคุณต้องเอาร้านเราเนี่ยไปเบิกกับร้านที่เสียภาษีต้องรอเวลา6 เดือน เอาเงินไหนไปรอล่ะครับ6 เดือน
พ่อค้าคนนี้ครับโอ้โหฉลาดมากฮะสุดยอดมากเลยบอกว่าไอ้เงินดิจิตอล 10,000 บาทนั่นเหรอ ประชาชนพี่น้องตลาดนัดแม่ค้าตลาดนัดอะไรเงี้ยไม่ได้ประโยชน์หรอก เพราะอะไรเพราะว่า นะเงิน โอ้โหกว่ามันจะได้มันต้องไปเข้าร่วมโครงการมันต้องเสียภาษี แล้วกว่าจะได้เป็น6 เดือน พ่อค้าแม่ค้าที่ไหนจะมีทุนไปหมุนขนาดนั้น นะแล้วไอ้เงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยนะ มันก็จะ มันไม่จำเป็นเลยเพราะสิ่งที่พ่อค้าแม่ค้า ต้องการที่สุดคืออะไรค่าเทอม นะค่าน้ำมัน นะครับค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ นี่คือสิ่ง ที่ ประชาชนนี่เขาต้องการ นะไม่ใช่ว่าจะไปซื้ออะไรในเซเว่น นะเขาต้องการนู่นค่าเทอมนะ ค่าเทอมค่าน้ำมันค่า อะไรพวกเนี้ยนะครับ นะเขาไม่ได้ว่าแล้วเงิน 10,000 บาทเนี่ยมันไปซื้ออะไรได้อะใช่ไหมไปซื้อได้แต่ของเจ้าสัว CP นะครับ นะ ก็ไปซื้อได้กับน้ำ แล้วคนจะไปซื้ออะไรน้ำตั้งเป็นหมื่น ถูกต้องไหม <laughs> นะเนี่ยคุณพ่อค้าคนเนี้ยโอ้โหพูดถูกมากเลย นะครับแล้วแกก็บอกนะไอ้เงินกู้ไอ้600,000 ล้านบาทเนี่ยไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยไม่มีทางได้หรอกแกบอก เพราะกว่าจะผ่านสภากว่าจะอะไรหลายขั้นตอนไม่เหมือนตอนที่พูดไว้ตอนแรกเลย ตอนที่พูดตอนแรกเนี่ยโอ้ยแจกทุกคนนะไม่ต้องกู้เดี๋ยวจะไปเอาเงินตรงนั้นตรงนี้มานะครับพูดไม่เหมือน ตอนที่หาเสียงเลยเพราะไอ้ตอนหาเสียงก็หาเสียงไว้อย่างดีแหละนะครับหาเสียงให้คนเชื่อนะคนก็เห่อนะคนก็ตื่นเต้นไงแต่ตอนนี้แม่ค้านี่เขาไม่ตื่นเต้นแล้ว นะครับเขาพอเขา เอาไปเอามาเนี่ยพอเอาไปเอามาขั้นตอนมันเยอะเหลือเกินเขาไม่ตื่นเต้นเขาไม่อยากได้แล้ว นะ เนี่ยครับพ่อค้าแม่ค้าตาสว่างกันหมดแล้ว นะ โอ้ เงินลุงตู่ยังดีกว่าเยอะนะครับเงินลุงตู่นี่มันกดปุ๊บได้ปั๊บใช่ไหม แต่เงินดิจิตอลเนี่ยโอ้อะไรก็ไม่รู้ นะแล้วถามว่าแล้วจะมาซื้อของไอ้ตลาดนัดได้ไหมล่ะก็ไม่ได้ นะฮะแม่ค้านี่ต้องไปลงทะเบียนเสียภาษีนะ แล้วเขาจะมาซื้ออะไรของตลาดนัด นะครับ นะ เขาอยากจะได้นู่นน่ะไปเติมน้ำมันนู่นน่ะถ้าได้อย่างเงี้ยดี ว่าไปอย่างนะถ้าเติมน้ำมันได้เนี่ยดีมากเลย นะจะได้เอาไปเติมน้ำมันกัน 10,000 บาทถ้าเอาไปจ่ายค่าเทอมจ่ายค่าไฟค่าน้ำได้โอ้ยิ่งดีใหญ่ แต่นี่ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง นะครับนะเนี่ย ถ้าได้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะโอ้ยแอดมินจะ ยินดีด้วยซ้ำแอดมินก็จะสนับสนุนด้วยซ้ำนะถ้าไปจ่ายค่าน้ำมันได้โอ้ยินดีมากเลยไปจ่ายน้ำมัน 10,000 โอ้ชอบมาก นะ ทำไมไม่ทำอ่ะ นะถ้าได้น้ำจ่ายน้ำค่าน้ำมันได้เนี่ยโอ้สุดยอดเลย แต่นี่มันทำไม่ได้ เอาไปซื้ออะไรก็ไม่รู้ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ